ท่าน คุณแม่แก้วเรือนจิวหานังและคุณหมอจราสิงแก้วตั้งใจจะทำให้เกิดศูนย์แพทย์ทางเลือกศูนย์แพทย์ทางเลือกสารปีขัวมุงแห่งนี้ขึ้นนะครับเป็นประโยชน์แก่พี่น้องประชาชนสารปีเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นแห่งแรกของประเทศไทยเหมือนกันที่ตั้งศูนย์แพทย์ทางเลือก ขัวมุงแห่งนี้ขึ้นนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเวลาตั้ง
ไม่ได้ปลูกไว้เลย
ขึ้นมามีคนบริจาคที่แล้วก็สร้างมักจะสร้างเป็นโรงพยาบาลนะครับเป็นโรงพยาบาล ในรูปแบบแผนปัจจุบันตะวันตกทั้งสิ้นนะครับบ่ค่อยคิดที่จะเอาเรื่องของแพทย์ทางเลือกแพทย์พื้นบ้านแพทย์แผนไทยมาใช้อันนี้ถือเป็นครั้งแรกของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ที่ขึ้นตรงนี้ขึ้นนะครับแล้วก็จะทำให้ขยายต่อไปนะครับเพราะว่าทั้งแพทย์ทางเลือกแพทย์พื้นบ้าน
ถ้าแม่มันเกี่ยว
หมอเมืองนะครับแพทย์แผนไทยเป็นเรื่องที่ดีนะครับและก็เป็นเรื่องที่ทำให้สุขภาพเรายืนยาวโดยไม่ต้องไปพึ่งยาตะวันตกนะครับ ผมก็ต้องขอขอบพระคุณคุณแม่แก้วเรือนจิวหานังที่บริจาคก่อตั้ง ศูนย์แห่งนี้โดยบริจาคที่ดินกว่า8 ไร่นะครับคุณจันฉายใจสรรที่บริจาคอาคารหลังแรกนะครับองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นและผู้มีจิตกุศลทุกท่านที่ร่วมบริจาคอาคารและสิ่งก่อตั้งต่างๆผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าศูนย์การแพทย์ทางเลือกสารปีจะเป็นสถานบริการ
8 ไร่ สุดยอดเนาะ
ด้านสุขภาพที่ดี
ใจกุศลสูงเนาะ
ได้มาตรฐานเป็นทางเลือก
บางทีอาศัยอยู่สั
ให้กับประชาชนในการรักษาและ
กสองงานยังไม่มีเลย
สร้างเสริมสุขภาพซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการมี
บริจาค8 ไร่อยู่มีเสียงเข้า
สุขภาวะ
นะมีเสียงเข้านะ
มีความสุขในชีวิตนะครับ
นะ เขาก็
สุดท้ายนี้ผมขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายพระบารมีแห่งองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระบรมราชินีนาถ
สุดยอด คนมีกุศล
องค์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชจนอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้โปรดอำนวยอวยพรให้ทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดไปบัดนี้ได้มาสมควรแล้วผมขอเปิดศูนย์การแพทย์ทางเลือกขัวมุง อำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่ในบัดนี้ครับ
กราบขอบพระ ฮัลโหล
ครับ ขอกราบขอบพระคุณท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่ให้เกียรติเป็นประธานนะครับ
อันนี้มันสุ่มเลย ครับสุ่มได้ ผมจะรอตัวนี้
ขอกราบเรียนเชิญท่านพร้อมกับ คุณแม่แก้วเรือนท่านนายอำเภอสระบีนะครับท่านประธานคณะกรรมการพัฒนาโรงพยาบาลนะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติ
เจ้า
ร่วมทำพิธีนะครับเปิดป้ายเปิดศูนย์นะครับ
ตัด
ในอำเภอ
ที่หน้าศูนย์นะครับ
ริบบิ้นนะเจ้า เชิญช่างภาพทางด้านล่างเลยนะเจ้าและเรียนเชิญคุณแม่แก้วเรือนนะเจ้าเรียนเชิญผู้มีเกียรตินะเจ้า
แล้วเมย์แกเรียนคนไหน
ได้ร่วมทำพิธีเปิดเลยนะเจ้า เราจะทำพิธีตัดริบบิ้นนะเจ้าแล้วเดี๋ยว
อ๋อ
พระสงฆ์จะมีการสวดชยันโตไปตยนะเจ้า เพื่อเป็นสิริมงคลนะเจ้ากับศูนย์การแพทย์ทางศูนย์แพทย์ทางเลือกสารปีขัวมุงเนาะจะขอนับถอยหลังนะเจ้า 5 4 3 2 1
4 3 2 1 ครับก็เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับได้ทำพิธีเปิด
เจ้า ตัดริบบิ้น
ศูนย์อย่างเป็นทางการนะครับ
เจ้าถ่ายภาพเป็นที่ระลึกหน่อยเจ้า แล้วเดี๋ยวสักครู่เรียนเชิญด้านใน ก่อนนะเจ้า